สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้เราเข้ามาพบปะกันในบรรยากาศในคลินิกอายุรกรรมนายแพทย์ชาคริตนะครับ กับเรื่องราวที่เข้ากับเวลาตอนนี้ก็คือโรคที่มากับฤดูฝนนั่นเองครับ สำหรับโรคที่จะพูดในวันนี้ก็คือไข้ฉี่หนูนะครับ ไข้ฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสนั้นเป็นโรคติดเชื้อที่มีมานานแล้วนะครับ ติดต่อจากคนสู่คนและจากสัตว์สู่คนได้ โดยที่ สัตว์พาหะนั้นก็จะ ฉี่ลงในแหล่งน้ำนะครับ และเราเนี่ยก็ไปสัมผัสแหล่งน้ำนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย่ำน้ำขังเหยียบน้ำขังนะครับ แล้วก็ขาเราเนี่ยก็อาจจะมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆทั้งที่ตามองเห็นและตามองไม่เห็น จนกระทั่งเชื้อโรคนั้นสามารถที่จะ เข้าสู่ร่างกายได้ทางบาดแผลอันนั้นนะครับ สำหรับอาการนั้นก็จะมีไข้สูงมากนะครับ ไข้สูงลอยนะครับ หรือบางคนก็จะเป็นไข้วันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ โดยที่มักจะมีอาการร่วมด้วยก็คือมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงนะครับ บางคนก็จะมีเรื่องของเลือดออกที่เยื่อบุตาที่เห็นลักษณะเป็นตาแดงได้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีปัสสาวะปนเลือดเป็นปัสสาวะสีแดงได้เช่นกันนะครับ โรคฉี่หนูนั้นไม่มีอาการเฉพาะเจาะจงนะครับ เราอาจจะจำเป็นต้องคิดถึงในฤดูระบาดคือฤดูฝนหรือฤดูน้ำท่วมนะครับ ที่คนไข้ที่มีไข้สูงมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วไข้ไม่ลดลงและมีประวัติสัมผัสน้ำขังนั่นเองนะครับ การตรวจยืนยันนั้นทำได้โดยการตรวจเลือดนะครับ เพื่อตรวจหาเชื้อเลปโตสไปโรซิสหรือตรวจหาภูมิคุ้มกันของเชื้อเลปโตสไปโรซิสนั่นเองครับ การรักษานั้นถ้าโรคไม่รุนแรงมากนะครับ ก็สามารถใช้ยากินได้นะครับ เช่นยากินด็อกซี่ไซคลีนนะครับ ก็สามารถที่จะรักษาได้ แต่ถ้าเกิดว่าอาการรุนแรง เช่นไข้สูงมาก มีเรื่องของ ตัวเหลืองตาเหลือง มีเรื่องของไอเป็นเลือด มีเริ่มมีเรื่องของตับอักเสบ อันนี้แนะนำให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ โดยการให้ยาทางหลอดเลือดดำ ยาที่ใช้ก็จะเป็นยากลุ่มง่ายๆ กลุ่มเพนิซิลลินก็ยังที่ ตอบสนองดีต่อยากลุ่มนี้อยู่นะครับ ความสำคัญของโรคนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่นึกถึงหรือว่าเรารักษาไม่ทันเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายนะครับ เป็นเรื่องของระบบอวัยวะล้มเหลวได้ ทำให้เกิดไตวาย ตับวายนะครับ และทั้งหมดนี้ก็ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะครับ วิธีการหลีกเลี่ยงที่ดีก็คือในเรื่องของการหลีกเลี่ยงน้ำขังนะครับ หรือถ้าต้องสัมผัสกับน้ำขัง หลังจากที่สัมผัสเสร็จแล้วก็ต้องรักษาความสะอาดและหมั่นสังเกตอาการนั่นเองครับ